ใครอยากได้พวกอยากได้ไม่ถาม
เรื่องที่เคยสับไปแล้ว
เอาเรื่องไหนเร็ว
เรื่องหลิงเรื่องหลิงเรื่องหลิง
หลิงหลิง
โอเคโอเค
อ่ะเป็นไงบ้างกับ feedback ที่มันกลับมากับ
เอาหลังจากที่เริ่มแบบให้สัมภาษณ์ไปมันโอเคขึ้นไหมพี่มี
ที่หลิง
คือ ต้องพูดอย่างนี้ว่า มันจริงๆแล้วก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วก็ตอนแรกที่เห็น feedback ตั้งแต่แรกที่เราคุยกันตั้งแต่ในวงเล็กตอนนั้นนะว่า ใช้ว่าอะไรดีจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรแต่เราอะกลัวว่าคนจะมอง เราหรือว่ามองงานของเราอะ ไม่ดีหรือกลัวเขาจะดูงานเราไม่เหมือนเดิมเราเลยต้องอธิบายเพราะว่าเข้าใจทุกคนมากๆว่ามันก็มีโอกาสที่ภาพในช่วงวินาทีสั้นๆที่มันถูก
อืม
ตัดต่อถูกยืดถูกอะไรอย่างเงี้ยมาแค่ณ
อืม
moment จังหวะนั้นมันอาจทำให้คนเข้าใจผิดได้เราก็เลยแค่ เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่การเคลียร์ดราม่าหรืออะไรนะมันคือการอธิบายในมุมของเรา
เออ เออ
แล้วก็โชคดีที่แบบเจอกับหลิงหลิงพอดีในวันนั้นแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันก็ถ้าถามผมว่า feedback มันก็คือมันก็ดีอยู่แล้วล่ะครับหมายถึงที่พอคนเข้าใจพวกเรื่องพวกนี้มากขึ้นเราคิดว่าก็ดีมากขึ้นนะผมไม่อยากให้คนเข้าใจผิดแหละ
มันก็
แต่น้องเขาดูเครียดมากเลยนะ
อืม
ใครครับ
หลิงดูเครียด
หลิง
ใช่ใช่เราก็แบบ เกรงใจก็เหมือนกันนะตอนที่หลิงหลิงทักมาพอหลิงหลิงเห็นเรื่องพวกนี้หลิงหลิงก็ทักมาคุยกับเราอย่างเงี้ยเราบอกว่าเฮ้ยแบบจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความผิดของหลิงหลิงแล้วก็ไม่ใช่ความผิดของใครเลยนะมันอยู่ที่มุมมองหรือว่าอยู่ที่เรื่องราวที่มันถูกถ่ายทอดออกไปแค่นั้นมากกว่าเราก็แต่เราบอกว่าที่เราต้อง พิมพ์ X หรือว่าอะไรออกไปอย่างเงี้ยเพราะว่าเราป้องกันการเข้าใจผิดจริงๆเราไม่อยากให้คนเข้าใจผิดจริงๆ
เออ มันยังมีมุมคนที่แบบยังไม่เข้าใจไหมยังแบบ
ยังไม่ get
เออ
คือเท่าที่เห็นก็อาจจะมีแหละครับในแบบสมมุติแบบใน Facebook หรือในอะไรที่มันแบบพอเราดู <laughs> มันก็จะเด้งขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เขาอาจจะยังไม่ได้เห็นบทสัมภาษณ์เราไม่ได้เห็นว่าเราไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นไม่ได้เห็นว่าเรื่องราวจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดการตีความที่มัน
เออ
เป็นแบบเขาไปได้ก็หวังว่าจะเห็นคลิปนี้แล้วกันครับ
จริงๆมีคิดว่ามันจะมีผลต่อละครไหมด้วยความที่ในละครเรา
อืม ใช่ตอนแรกกังวล
คู่กัน
ตอนแรกค่อนข้างกังวลครับเพราะว่าพอเห็น feedback แล้วกลายเป็นว่ามีคอมเมนต์มาเชิงแบบว่าโอ๊ยแบบไม่อยากดูเรื่องนี้แล้วอะไรเงี้ยแบบว่ารู้สึกไม่ดีเลยทั้งที่แบบ พี่ต่อพี่ย่าพี่กิ๊กหลิงหลิงหรือทุกๆคนแบบตั้งใจทำงานนี้มากเราเองก็ตั้งใจทำงานแล้วเราก็ดูงานแล้วเราก็เอ้ยทุกคนแบบเล่นดีทุกคนสนุกกับงานมากเงี้ยแต่เราก็ไม่อยากให้งานนี้มาเสียเพราะเรานะ
เออ
เราก็การที่ถ้าเราเงียบไปแล้วเขาคิดแบบนั้นขึ้นมาจริงๆอ่ะแต่อย่างน้อยการที่เราได้อธิบายแล้ว10 คนเข้าใจเราสัก7 คน8 คนเงี้ยมันก็ ดีกว่าครับดีกว่าไม่พูดเลยเลยเนาะ
แต่ว่าทำเรานอยไปเลยอ่ะพี่เพราะว่ามันกลายเป็นเหมือนแบบเป็นเรื่องเป็นราว
อืม เรียกว่าระวังตัวมากขึ้นแล้วกันเพราะว่าเข้าใจเลยอ่ะคือเราไม่สามารถที่จะ
เออ
ทำทุกอย่างได้อย่างแบบ
ถูกใจทุกคน
ห้ามความ
ถูกใจทุกคนแล้วก็
อืม
สิ่งที่เราทำมันอาจจะ ถูกตัดทอนออกมาแล้วมันอาจจะดูไม่ดีได้อย่างเงี้ยเราก็อาจจะระมัดระวังอะไรตรงนี้มากขึ้นครับผม
ปกติเราเป็นคนขี้เล่นอย่างนี้เราจะกล้าเล่นไหมอะหมายความว่าเราก็ในแก๊งนักแสดงมันสนิทกันอยู่แล้วอะ
ผมคิดว่าสุดท้ายการทำงานอ่ะเรา on process กองละครหนึ่งอ่ะ production หนึ่งอ่ะเราใช้เวลากันเป็นปีๆอ่ะเราอยู่ด้วยกันเราสนิทกันเรามีกิจกรรมร่วมกันทั้งในกองแล้วก็นอกกองอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าการสนิทกันมันคงเป็นสิ่งที่ดีกว่า
อืม
ทั้งในฐานะคนทำงานแล้วในฐานะเพื่อนด้วยเนาะ
เออ
ฉะนั้น ก็คงเราก็ต้องสนิทกับทุกคนเหมือนเดิมนั่นแหละครับไม่งั้นงานเราคงทำงานไม่ได้แน่ๆแต่ว่าการที่ออกมาทำงานนอกเหนือจากกองละครหรือว่างานอะไรที่มันมีความจำเป็นต้องพบเจอกับผู้คนเยอะๆอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องระวังตัวมากขึ้น
มันจะเกรงขึ้นไหมคะในความสัมพันธ์
พี่แอนว่ายังไงบ้าง
มันจะเกรงขึ้นไหมคะในความสัมพันธ์
ในความสัมพันธ์ไม่เกรงหรอกครับแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยแหละนึกออกไหมว่าถ้าเรามาเจอหน้ากันหรืออยู่ต่อหน้าสื่ออะไรเงี้ยอะไรที่ save ไว้ก่อนได้ก็อาจจะต้องมี save ไว้บ้าง
แล้วพี่แอนว่ายังไงบ้างกับกรณีนี้
อะไรนะครับ
พี่แอนพี่แอน
พี่แอนไม่ว่าอะไรเลยพี่แอนเข้าใจมากๆทุกคนผู้ใหญ่ทุกคนเข้าใจมากๆแล้วก็ มองว่ามัน หลายๆคนก็บอกเราว่าไม่ต้องซีเรียสหมายถึงว่าไม่ต้องมองเป็นเรื่องใหญ่ ใช่ครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าการที่เรา take จริงจังไปก่อนน่าจะดีกว่าสำหรับทุกคนเราก็แค่บอกเราก็บอกผู้ใหญ่ประมาณนั้นแต่ว่าขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆคนมากๆก็แบบส่งข้อความมาบ้างฝากคนนู้นคนนี้มาบอกต่อเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นเลยแบบเป็นลูกรักในช่องไปเลย <laughs> ทุกคน
แต่เราดีใจไหมมันจะมีดราม่าแต่ว่า feedback ละครมันค่อนข้างดี
เออ
คือถ้า feedback ละครดีอย่างเดียวแล้วไม่มีดราม่าก็จะดีใจกว่าครับ <laughs> แต่ก็ดี ในมุมของละครก็ดีใจครับดีใจมากๆ ที่มันตอบสนองต่อคนดูเนาะแล้วเราก็หวังว่าในวันหนึ่งที่ part ของเรามันเริ่มเข้มข้นขึ้นเนี่ยก็คนดูก็จะชื่นชอบแล้วก็มองข้ามดราม่าเรื่องก่อนหน้านี้ไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมกับหลิงหลิงเนี่ยก็ทำงานคู่กันในฐานะ partner กันตลอดทั้งเรื่องเหมือนกัน
อ่าขอบคุณค่ะพี่
ติดตามนะ
ขอบคุณครับ
มีน
ติดตามนะ
ฝากด้วยครับ ธี่หยดสอง
อ้าว สรุปที่ดราม่าคือธี่หยดสองเหรอ
ละครอ่ะละครไม่ฝากเหรอ
ไม่ใช่
อ่ะกล้องนี้จ้ามีนจ๋า มีนกล้องนี้นะหนึ่งสอง เอ
ไปกลับไปรับข้าวตรงโต๊ะด้วยนะครับ
ยังไงนะเพื่อน
อ่า
ผม
พี่มินตรงนี้ต่อนะพี่มินขอสายตาหน่อย
อ่ะกล้องนี้กล้องนี้ อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งเออแป๊บนึงเออ
เออ
ลงเยอะเหรอ ลงนี่เสร็จแล้วเหรอ ก็สาวที่ทางสองคนเอเชียที